เอาจัดให้นะครับแหมตีเบสไม่เป็นครับพี่ขอชุด spin หน่อยอ้าวมาวันนี้เราจัดชุด spinning ให้นะครับกับเจ้าคันไบสัน S4 นะครับดีไซน์ Japan นะครับคู่กับรอกตัวใหม่ All New ปี 2022 นะครับเจ้า V-Bass Combat นะครับเบรกโคตรโหดนะครับตัวเล็กแค่นี้แต่เบรก 12 กิโลนะครับเรียกว่าชะโดก็มาเถอะงัดกระเด็นเลยครับมาเดี๋ยวเรามาไล่กันเลยนะครับว่าชุด spin หล่อๆแบบนี้นี่ราคาเท่าไหร่นะครับก็เริ่มจากคันก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นคันกระแสเดือดมากนะครับกับเจ้าไบสัน S4 ตัวนี้นี่เรียกว่าดีไซน์ Japan มากครับแต่ราคาไทยแลนด์สุดๆนะครับ blank ก็เป็น Super X Cross ทั้งเส้นนะครับจนถึงปลายใส่ guide ซิกทรงเคให้เรียบร้อยนะครับด้ามก๊อก นะสลับกับท้ายแต่งทรง pin bowling นะครับก็ให้ดีไซน์แบบ Japan เลยนะครับจับคู่กับรอก V-Bass ครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับเจ้า Combat นะครับเบอร์ 2,000 แขนระบบเกลียวนะครับมีซีลกันน้ำให้แล้วก็ได้ knob แต่งนะครับก็เรียกได้ว่าแต่งมาแบบครบๆนะครับข้อสำคัญนะครับ6ลูกปืนสแตนเลสครับกันน้ำเค็ม เบรกสูงถึง12กิโลโอ้โหแม่เจ้า spool ลึกครับจุสาย PE 2ได้150เมตรสบายๆนะครับเผื่อว่าใครจะเอาไปแบบตีเหยื่อชายฝั่งนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับก็เล่น weight สัก 10-20 นะครับคันเป็น2ท่อนนะครับความยาวเดียวนะครับ6ฟุต6มี weight 87กับ 10-20 นะครับก็เลือกให้เข้ากับการใช้งาน นะ ด่วนๆเลยครับรีบจัดด่วนๆเลยนะครับครบชุดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมลืมไปแล้ว นี่ ซื้อคันอย่างเดียวนะครับ 1,490 บาทนะครับรอก890นะครับบวกค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทย150 บาท 2,530 บาท เอางี้ผมคิดไป 2,590 บาทแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมแถมสาย PE Japan ให้ด้วย1ม้วนนะครับม้วนหนึ่งก็250และอันนี้ผมแถมให้ฟรีๆแล้วกันนะครับครบชุดพร้อมส่งนะครับ 2,590 บาทเท่านั้นเดี๋ยวฟังเสียงก่อนตัวนี้เสียงโคตรลั่น นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ กิ้งๆเลยเผื่อใครจะเบื่อๆเอาไปสปิวนะครับตกปลานิลได้นะชุดนี้นี่เรียกว่าชุดเดียวจบครอบจักรวาลนะครับนะกับชุด spin ไบสันนะครับ Combat ผมจะเรียกมันว่าชุดไบสัน Combat แล้วกันนะครับ3,500 เอ้ย 2,590 บาทเท่านั้น นะรวมส่งแถมสาย PE ให้ครับเรียกว่าพร้อมใช้งานทันที นะครับผมโอเคสั่งซื้อเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับอย่าลืมเลือก weight ให้เรียบร้อยนะครับนะคันมี2 weight 87 กับ 10 20 ใครเป็นหมายลกนะครับสายลุยอยากซื้อครอบคลุมจักรวาลก็ซื้อ 10 20 นะครับส่วนใครที่ชอบตีเหยื่อเล็กๆนะครับแนะนำ87 นะครับเป็นขนาดที่กำลังสวยตีง่ายตกสนุกนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับเพราะว่าชุดนี้นี่คนถามเยอะมากเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ